เรื่องมนุษยธรรมด้วยนะคะที่ประเทศไทยเราได้ปฏิบัติมาตลอดนะคะทางกัมพูชาก็ขัดในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะแล้วก็อย่างไรก็ตามนะคะสถานการณ์ความรุนแรงนะคะเป็นสิ่งที่รัฐบาลเน้นย้ำมาตลอดนะคะว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชีวิตของพี่น้องประชาชนนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เรายึดถือแล้วก็พยายามถึงที่สุดนะคะให้ไม่มีการเกิดการเสียเลือดเสียเนื้อจนกระทั่งฝ่ายกัมพูชาได้มีการยิงนะคะก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นี้ที่ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็มีสำนักข่าวต่างประเทศ หลายช่องทางนะคะได้มีข้อสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอเคเรามีหลักฐานเรามีเรื่องของ digital footprint ต่างๆนะคะที่สามารถรู้ได้ว่า ใครเริ่มก่อนเริ่ม หลังอะไรว่าไปนะคะ มีข้อสังเกตที่ สื่อต่างชาตินะคะสังเกตว่า วันนั้นเนี่ย นักเรียน ของเรานะคะตามจังหวัดชายแดนเนี่ยยังไปโรงเรียนตามปกติแต่ของกัมพูชาไม่ได้ไปนะคะสั่งให้หยุดอันนี้ก็ต้องต้องดูข้อมูลเพิ่มเติมว่าจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะคะเพราะดิฉันก็ได้ฟังข่าวต่างประเทศมาแล้วเขาก็บอกว่ามีการ ตั้งข้อสังเกตว่าถ้าของไทยรู้ว่าจะยิงเนี่ยเราก็คงต้องแจ้งแต่แปลว่าทางกัมพูชารู้หรือไม่นะคะว่าจะมีการยิงแบบนี้เกิดขึ้นถึงเด็กนักเรียนถึงหยุดเรียนกันนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่ง ในตอนนี้เองนะคะถึงแม้ดิฉันเองจะปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็ได้มีการรับฟังค่ะการอัปเดตต่างๆอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็ความเป็นห่วงก็ยังมีมีอยู่เหมือนเดิมนะคะแล้วก็พยายามจะติดตามเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสไปเอ่อไปอัดคลิปนะคะที่ เอ็น วี ที นะคะพร้อมกับครม.ก็ได้มีมีโอกาสอัปเดตกับท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยนะคะว่าถึงตอนนี้เหตุการณ์เป็นยังไงบ้างท่านรัฐมนตรีช่วยเองก็เน้นย้ำนะคะในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆเนี่ยของฝั่งไทยเองอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเรามีพร้อมนะคะแล้วก็การที่ เรา ได้ได้ใช้ เอฟ สิบหก ไปเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ เราตอบโต้เพราะทางกัมพูชามีการ ยิงเข้ามาถึง แหล่งชุมชนที่มีทั้ง ลูกเด็กเล็กแดงอยู่นะคะแล้วก็กระทบแล้วเกิดผลกระทบต่อชีวิตจริงๆนะคะอันนี้คือสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นทางกองทัพก็ได้ได้ได้ตกลงในเรื่องนี้ได้คุยกันเรื่องนี้นะคะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตามเนี่ยทุกกลไกนะคะในเรื่องของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อๆไปนะคะทางรัฐบาลกับกองทัพนะคะทางฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ประสานงานกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ดูเรื่องนี้อย่างรอบคอบนะคะทุกๆขั้นตอน ตอนนี้เนี่ยถ้าถามว่าเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเนี่ยก็ต้องปล่อยให้ทาง หน้างานนะคะลองดูว่าว่าจะเป็นยังไงต่อแต่แน่นอนว่า เราก็ต้อง พยายามให้ถึงที่สุดนะคะที่จะปกป้องอธิปไตยของเรานะคะเพราะเราไม่เคยเริ่มก่อนและเรายืนยันมาเสมอตลอดระยะเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงนะคะแต่เมื่อความรุนแรงมาถึงเราเองก็สู้ไม่ถอยเช่นกัน นะคะอันนี้คือสิ่งที่ รัฐบาลและกองทัพคุยกันแล้วก็เน้นย้ำว่าไม่ต้องห่วงนะคะในสิ่งนี้ ก็ไม่ถอยเราก็สู้เต็มที่นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางกระทรวงต่างประเทศนะคะก็ยังได้ แสดงนะคะหลักฐานความไม่ชอบธรรม นะคะของทางกัมพูชาทั้งการละเมิดในเรื่องของสนธิสัญญานะคะหลักกฎหมายระหว่างประเทศหลักสิทธิมนุษยชนนะคะและความไร้มนุษยธรรมอย่างร้ายแรงนะคะไม่ว่าจะเป็นการลักลอบวางระเบิดนะคะก่อนหน้านี้ที่จะมีปัญหานะคะเราก็จะมีการ ลาดตระเวน หาระเบิดเก่าๆร่วมกันทั้งสองประเทศนะคะทั้งไทยและกัมพูชา ทหารของทั้งสองประเทศร่วมกันก็มีการหยุดไปนะคะและอย่างที่เกิดขึ้นที่ทหารของเราต้องได้รับบาดเจ็บนะคะอันนี้ก็ ตรวจสอบว่าเป็นระเบิดที่เป็นการวางใหม่ นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผิดหลักมนุษยชนอย่างยิ่งนะคะแล้วก็ผิดหลักกฎระหว่างประเทศอย่างยิ่งนะคะไม่มี ประเทศไหนเขาทำกันแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องที่มีหลักฐานครบถ้วนกระทรวงต่างประเทศของเราก็ได้ไปบอกกับทุกที่นะคะให้ให้ทั่วโลกได้รับทราบแล้วก็มีการยืนยันจากสื่อ หลายๆประเทศนะคะเขาก็เชื่อในสิ่งที่เราพูดแล้วก็พอที่ผ่านมานะคะประเทศไทยก็ได้พูดความจริงเรื่องนี้มาโดยตลอดแล้วก็ยืนยันในจุดยืนตลอดว่าเราไม่ต้องการความรุนแรงไม่อยากให้เกิดความรุนแรงนะคะก็เป็นเป็นสิ่งที่สามารถพิสูจน์ได้แล้วค่ะว่าความรุนแรงนี้เป็นการถูกเริ่มโดยกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สถานการณ์นี้นะคะก็ดิฉันเองก็ สนับสนุนนะคะให้คนไทยเกิดความสามัคคีกันในชาตินะคะเพราะว่า วันนี้เองจริงๆแล้วเราทะเลาะกันในประเทศ ถึงระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เองเราต้องรักกันนะคะแล้วก็ทะเลาะกับคนนอกประเทศก่อน นะคะถ้าเหตุการณ์สงบสุขเมื่อไหร่จริงๆก็ ยังรอได้นะคะเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกันในประเทศยังรอได้นะคะแต่วันนี้เองก็ รอไม่ได้แล้วที่เราต้องร่วมมือกันทุกๆฝ่ายทุกๆภาคส่วนนะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดและดิฉันเชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าคนไทยรักคนไทยเองอย่างมากนะคะแล้วก็ในเรื่องของ เอ่อ คำครหามากมายที่ตอนนี้เนี่ยวิถีทางการเมืองนะคะก็พยายามจะใช้ปลุกปั่นนะคะให้เกิดความเกลียดชังซึ่งดิฉันว่าอันนี้ต้องรออีกเช่นกันนะคะมีการปลุกปั่นกระแสที่ว่าโอ้เพราะว่าสองตระกูลทะเลาะกันนะคะ ท่านจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายเดือนที่แล้วเนี่ย ดิฉันมีการปราบ call center อย่างจริงจังและได้ผลจริงๆ call center ที่โทรหาพี่น้องประชาชนเนี่ยลดลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะแล้วความค่าความเสียหายเนี่ย ประมูลได้ประเมินได้เป็น เป็นเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆนะคะคนไทยที่เคยถูกหลอกจนสิ้นเนื้อประดาตัว จะต้องบางคนอยากจะจบชีวิตเลยเพราะว่าบางคนจบชีวิตไปแล้วด้วยที่ต้องเสียตังค์ไปกับ call center ชาวบ้านถูกหลอก เงินหายไปจากบัญชีอย่างรวดเร็ว นะดิฉันได้ปราบเรื่องนี้จริงจัง ที่มีการสั่งสั่งการกระทรวงมหาดไทยตัดน้ำตัดไฟ นะคะตั้งแต่ตรงชายแดนลาวแล้วก็พม่า และทั้งสามทั้งทั้งลาวพม่าไทยเราได้ทำไตรภาคีร่วมกันที่จะปราบ call center อย่างจริงจังดิฉันก็เกิดความสับสนค่ะเพราะว่าตอนนั้นจริงๆแล้วเนี่ยทางกัมพูชาที่ยังติดต่อกันอยู่ในเรื่องของความสัมพันธ์ส่วนตัวเนี่ย ถูกรับแจ้งมาจากคนที่แปลว่าโกรธโกรธดิฉันนะคะ ว่าทำไมไม่ปรึกษาเรื่องนี้กับกัมพูชาซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยดิฉัน ได้คุยกับทาง เมียนมาและลาวเพื่อจะทำเรื่องนี้เพราะว่ามันเกิดขึ้นตรงนั้นนะคะแล้วมันก็มีไปทางกัมพูชาด้วยตอนนั้นมันเริ่มตรงนั้นก่อน ซึ่งอันนั้นมันชัดเจนกว่าที่มาหลอกของทางคนไทยดิฉันก็ได้โทรไปคุยส่วนตัวนะคะอันนี้ยังไม่โดนอัดคลิปนะคะเพราะตอนนั้นเป็นการ ไม่ทราบ ว่าเสียผลประโยชน์หรือไม่นะคะก็เป็นเป็นสิ่งแรกที่ทำดิฉันก็ไม่ทราบจริงๆเพราะว่าเราก็ตั้งใจว่าปราบยาเสพติดปราบ call center ปราบอาชญากรรมออนไลน์มันเป็นสิ่งที่ตั้งใจเป็นนโยบายของรัฐบาลอยู่แล้วดิฉันก็ต้องทำดิฉันก็ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะพอคุยกันก็บอกว่าเออทำไมถึงไม่ไม่ทำร่วมกับกัมพูชาด้วยดิฉันก็ เออหลังจะเข้าคอรอมอทุกอย่างก็บอกอ้าวโอเคงั้นเราจะบวกกัมพูชาเข้าไปด้วยบอกไม่ไม่ทางกัมพูชาก็บอกไม่ต้องบวกนะไม่ไม่ไม่ต้องร่วมกันค่อยมาทำกับกับไทยสองประเทศพอดิฉันก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเอาตาม process เดิมไตรภาคีเหมือนเดิมเข้าคอรมอเรียบร้อย นะคะ พอกลับมานึกย้อนก็ทราบว่าอ๋อมันเป็นความแสดงความไม่พอใจตั้งแต่ตอนนั้นแต่ดิฉันเองก็ไม่คิดนะคะว่าความไม่พอใจนี้มันจะเป็นการว่าไม่พอใจในการปราบหรือไม่นะไม่พอใจในการปราบแก๊ง call center หรือไม่เพราะดิฉันไม่เคยทราบเลยว่าจะมีประเทศใดไม่พอใจในการปราบแก๊ง call center นะคะเพราะว่าเมื่อประชาชนในชาติถูกหลอก และรัฐบาลเข้ามาช่วยนั่นคือสิ่งที่ดีไม่ใช่หรือ นะคะก็เลย ทำให้รู้สึกว่าอ๋อ เราคงไปขัดผลประโยชน์บางอย่างหรือไม่ นะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจจริงๆก็ทำให้ให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นซึ่งดิฉันมั่นใจเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า รัฐบาลที่เข้ามาไม่ว่าจะนามสกุลชินวัตรหรือไม่ก็ต้องปราบเรื่องนี้เพราะเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องคนไทย มันจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในการต้องปราบเช่นเดียวกับยาเสพติดเลยค่ะยาเสพติดทำให้คนคลุ้มคลั่งอันนี้แต่อันนี้ก็คือดูดเงินคนไปทั้งบัญชีเสียหายเป็นหลายล้านข่าว call center ไม่เว้นแต่ละวัน ไม่ทำก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่คงทำให้เกิดการ หลายๆเรื่องต่อมานะคะ ค่ะในส่วนตัวดิฉันเองนะคะในของกระทรวงวัฒนธรรมนะคะสิ่งที่รับผิดชอบ นะคะก็มีหลายอย่างค่ะที่ต้องทำแล้วก็ตอนนี้เองนะคะก็ในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมก็ต้องขอสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะแล้วพระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยกำลังพลและราษฎรในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยและกัมพูชาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บทุกรายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ดังกล่าวไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ยังความปลาบปลื้มและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ ของครอบครัวผู้สูญเสียและผู้ได้รับบาดเจ็บตลอดจนประสบนิกรไทยทั่วประเทศค่ะ โดยของกระทรวงเองนะคะดิฉันมีการสั่งการสองข้อนะคะในเรื่องแรกคือเรื่องของงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานค่ะในฐานะหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะการดำเนินการ พิธีการศพได้รับพระราชทานโดยจะปฏิบัติตามหมายรับสั่งนะคะจาก สำนักพระราชวังด้วยความสมพระเกียรติและถูกต้องตาม โบราณราชประเพณีค่ะ หัวข้อที่สองค่ะคือเรื่องของการภารกิจสนับสนุนอื่นๆนะคะที่ได้รับมอบหมายจากจังหวัดอาทิเช่นการดูแลผู้บาดเจ็บนะคะการจัดหาเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยียวยาฟื้นฟูจิตใจผู้ได้รับผลกระทบตลอดจนส่งเจ้าหน้าที่นะคะเพื่อประเมินความเสียหายที่เกิดขึ้นตามภารกิจของกระทรวงอาทิเช่นโบราณสถานต่างๆในพื้นที่เพื่อประเมินความเสียหายค่ะและจัดหางบประมาณบูรณะซ่อมแซมต่อไปค่ะถึงดิฉันเองจะไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีในตอนนี้นะคะก็ยัง รับฟังรายงานแล้วก็ติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่เสมอค่ะซึ่ง พรุ่งนี้นะคะดิฉันเองก็จะลงพื้นที่แต่เดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีต้องประสานงานด้วยว่าจะลงเป็นพื้นที่ไหนอย่างไรนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ก็ก็จะไปลงพื้นที่กับรัฐมนตรีหลายๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คุณแพทองธาร um, yesterday there was a meeting at U N S C. Um, international community is closely watching the situation. How would you explain this situation to the world, to the countries that concerned?
Mm, let me um, start by uh, reaffirming that Thailand has always remained restrained to acts of provocation um, from the Cambodian side during the past few months. We um, make sure that we can stay in peace and we don't want any violence or anything that can harm our people or both people from both countries. But of course, we don't really get the sincere, you know, dialogue or sincere Acts from the Cambodian side. We try to um, um, talk and we try to um, set up all the meetings like the bilateral mechanism and also the um, peaceful dialogue as well. But we don't really get like cooperation that much from the Cambodian side. So we have just one meeting that is done already in the past, but nothing changed very much. And um, so we, we try to convince them to come together and sort this out. And um, I'm not sure that it's possible that if they have anything in mind, you know, more than this, more than the situation that's happening right now. So I think around the world they can see all the news that we, Thailand, we try to stay in peace as much as possible, as long as possible, until they start the fire on twenty-fourth morning, and that started everything. And of course, we have to do everything in our power to stop this and to fight back. We, we didn't want to start the fight at all, but when it comes to our, you know, people's lives, we have to protect them. And I believe that our sincere and um, the intention to protect our people, our country, and of course, like we want to join uh, the world to set up like about to to to, to set up like the the center to uh, manage the situation about the call center that happened many months ago, and we did it very well. That when we have meetings with other countries, they, they gave all the compliments to us that we handle this very well, and the, the U N wants to cooperate with us. You know, so I think that's, that's one thing that we, we doing it very well. And of course, maybe this fact um, ruin something in their country or not. I'm not sure about this. But of course, if they didn't lose anything, why would they do something like that? So I just want to invite the world to ask them, like, this is um, the appropriate thing to do or not. Like, when we try to stay in peace, you know, start, we try to um, talk to both sides together in every level possible. But all we got was not sincere acts back from Cambodia. So, you know, the world is smaller and smaller every day. I think they have all the evidence to prove. Thank you. มีอะไรไหมคะ
ให้ถามได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ท่านนายกบอกว่าสงครามปัญหาชายแดนไทยกัมพูชารอไม่ได้แต่ว่าการเมืองภายในยังรอได้แสดงว่าถ้าจบปัญหากัมพูชาแล้วท่านนายกเนี่ยจะปลดชนวนระเบิดการเมืองในประเทศเองเลยใช่ไหมใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะที่ดิฉันพูดเนี่ยดิฉันหมายความว่าจริงๆเรา บางทีเนี่ยเราหาโอกาสในการที่ทำลายฝั่งตรงข้ามในการเมือง มาตลอดนะคะซึ่งดิฉันเข้าใจอยู่แล้วดิฉันเคยเป็นทั้งฝ่ายค้านแล้ววันนี้เป็นรัฐบาลดิฉันเข้าใจฝ่ายตรงข้ามฝ่ายคู่แข่งมีมีทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะแต่ว่าแค่จะบอกว่าเชิญชวนให้วันนี้เนี่ยเรามาปกป้องกันเองนะคะเรามาปกป้องกันเองก่อนเพราะว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยการที่เราปกป้องตัวเองก่อนเนี่ยทำให้ เขารู้ว่าประเทศเราแข็งแรงเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ดีก็ต้องอ้อนวอนสื่อด้วยเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยเราไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราเรารายงานทุกทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่าจริงๆการหาข้อมูลจากแคนเบเดียก็เป็นไปได้ยากเช่นกันเพราะว่าแน่นอนค่ะเขาก็เขาคุมสื่อได้หมดหรือไม่นะคะแล้วก็เขาคุม คุมทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศเขาทั้งหมดได้หรือไม่นะคะอันนี้ก็ ก็มันก็ต่างกันแบบนี้แต่ซึ่งซึ่งจริงประเทศประชาธิปไตยเขาไม่ได้คุมสื่อคุมอะไรอยู่แล้วนะคะแต่จะบอกว่าก็ขอให้รายงานสิ่งที่จะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับประเทศเราได้มากที่สุดอันนี้คือสิ่งที่ขอให้ทุกคนมาร่วมมือกันมากกว่านะคะ ไม่ได้เกี่ยวประเด็นทางการเมืองมากกว่านี้เลยบอกว่าการเมืองเนี่ยฝั่งตรงข้ามฝั่งฝั่งฝ่ายค้านรัฐบาลสู้กันเสมออยู่แล้วนะคะมันเป็นเรื่องปกติของทุกประเทศแต่วันนี้เราจะต้องไม่สู้กันเองเราจะต้องแข็งแรงเพื่อสู้ กับประเทศที่เราเคยคิดว่าเป็นเพื่อน เราต้องสู้ตรงนั้นค่ะ
ตอนนี้ทางแคมโบเดียเองก็ขึ้นภาพท่านนายกรัฐมนตรีกับภาพแม่ทัพภาคสองแล้วเพราะว่าเป็นต้นเหตุต้นเหตุของการเกิดสงครามในครั้งนี้ค่ะ
ต้องถามสื่อมวลชนกลับว่าสิ่งนี้เนี่ยเราจะเชื่อในสิ่งที่ที่กัมพูชาเสนออีกนานไหม นะคะเราจะเชื่อในสิ่งที่เขาพูดอีกนานไหม นะคะเพราะว่ามัน ก็อย่างเรื่องของดิฉันเองเนี่ยเขาโพสต์ปล่อยคลิปแล้วสักพักเขาก็บอกว่า เขาไม่ได้ปล่อยนะ เขาอาจจะ โพสต์รูป สาวสวยๆแล้วบอกว่าไม่ได้โพสต์ก็ได้นะคะคือบอกทำไปแล้วแล้วก็บอกว่าไม่ได้ทำทุกอย่างนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ เขาก็มีฉายาอยู่แล้วนี่ใช่ไหมคะประเทศ แคนโบเดียมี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 ฉายานะคะซึ่งทั่วทั่วโลกก็ตั้งให้ ดิฉันไม่ได้เป็นคนตั้งนะคะก็ ก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยดิฉันคิดว่าเราต้องมั่นใจตรงนี้ว่า ของเราเนี่ยมันอย่าใช้อารมณ์ในการที่คิดว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้ต้องเพราะคนนั้นคนนี้ไม่ค่ะมันเกิดขึ้นเพราะกัมพูชาค่ะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราปราบ call center ค่ะ ใช่ไหมคะมันเป็นเรื่องนี้นะคะมันก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่เราจะอยากทำให้มันขมุกขมัวมันก็อยู่ที่เรานะคะซึ่งจริงแล้วดิฉันมั่นใจอย่างยิ่งว่าที่อย่างที่บอกว่า ถ้าไม่ใช่ตระกูลชินวัตรเข้ามาทำก็ต้องปราบ call center ก็ต้องปราบยาเสพติดก็ต้องปราบอบายมุขเช่นกัน อันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลต้องทำนะคะแล้วดิฉันไม่เสียใจเลยที่ดิฉันทำเรื่อง call center เพราะนั่นคือการช่วยคนได้เยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ทุกฝ่ายความมั่นคงทุกหน่วยทั้งตำรวจทั้งอะไรทำเรื่องนี้กันอย่างเต็มที่ นะคะทุ่มเทแรงกายแรงใจเต็มที่จริงๆแล้วมันก็ได้ผลจริงๆมันก็ช่วยจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ดิฉันคิดว่าไม่ใช่แค่ประเทศเราที่ไม่เสียใจเรื่องนี้เพราะเราทำเรื่องนี้เต็มที่เราช่วยคนได้ทุกประเทศทั่วโลกก็คิดแบบนี้ยกเว้นประเทศที่เสียผลประโยชน์เท่านั้นค่ะ
ถือว่าชินวัตรช้ำหนักไหมคะรอบนี้
ไม่ค่ะ ดิฉันไม่ถือว่าชินวัตรช้ำช้ำหนักในเรื่องนี้เลยเพราะฉันถือว่าเราทำเพื่อประเทศนะคะการถูกบิดทางการเมืองถูกใส่ความตอนนี้ถึงบอกว่าต้องหยุดเรื่องนี้ก่อนเพราะมันไม่ใช่ นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ตั้งแต่สมัยของท่านนายกทักษิณเองเนี่ยความสัมพันธ์ระหว่างส่วนตัวดีมากแต่เกิดปัญหาขึ้น ท่านทักษิณก็ เอาเรื่องของประเทศมาก่อนอยู่ดีไม่เห็นบอกเลยอ๋อเป็นเพื่อนกันไม่ทำร้ายกันไม่ใช่อะค่ะถ้ามันเป็นเรื่องของประเทศมันต้องดูแลคนของประเทศก่อนประเทศไทยก่อนมันเป็นแบบนั้นอยู่แล้วค่ะ
ท่านนายกครับเมื่อตอนต้นท่านนายกพูดว่านี่คืออาชญากรรมสงครามเนี่ย ทางฝ่ายค้านเองก็เรียกร้องให้รัฐบาล เอาเรื่องนี้ไปฟ้องกับศาลอาญาระหว่างประเทศว่าเป็นจริงเป็นอาชญากรรมสงครามมีความเป็นไปได้รัฐบาลจะนำเรื่องนี้ไปใช้
เราจริงๆแล้วเนี่ย ดีมากเลยนะคะที่ทุกฝ่ายแนะนำเรื่องระหว่างประเทศเข้ามาเนี่ยก็ทำให้กระทรวงต่างประเทศต้องรับไปพิจารณาว่ามีเรื่องไหนที่เหมาะสมและควรทำและเวลาใช่หรือไม่ด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางกระทรวงต่างประเทศเองเขาก็ ประสานเรื่องนี้อยู่ดิฉันก็ได้รับอัปเดตจากทางทางรัฐมนตรีนี่จริงๆก็เป็นห่วงก็ได้โทรคุยบ้างนะคะแต่ท่านก็ท่านก็บอกเองเลยว่าท่านกำลังทำเรื่องนี้อยู่แล้วก็พยายามอธิบายอย่างเต็มที่ท่านก็กลับมาแล้ว เมื่อเช้าก็ก็กลับมาแล้วนะคะแล้วก็คงมีอีกหลายเรื่องที่ที่ต้องทำต่อแต่ว่าทั้งหมดนี้แผนการนี้ในช่วงนี้ก็ขออนุญาตถามไปที่รักษาการนะคะนั่นคือท่านภูมิธรรมก่อนนะคะดิฉันคงขอตอบแค่ในส่วนของวัฒนธรรมแต่ว่าอันนี้ก็เป็นการเน้นย้ำแมสเสจของท่านรักษาการที่ได้แถลงไปเมื่อวานนี้นะคะแล้วก็ได้พูดถึงตอนที่ระหว่างที่ดิฉันปฏิบัติหน้าที่มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะแต่ว่าจากพอยต์ตรงนี้ไปเนี่ยก็คงยังยังไม่เหมาะสมที่จะพูดอะไรนะคะก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะ